สวัสดีค่ะ แม่ชื่อนางจำปีพระรัตน์อยู่บ้านอยู่ตำบลขนามอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีค่ะ แม่เฮ็ดอ้อยมานี่แปดปีแล้วค่ะ ค่ะตัดอ้อยไฟนี่มีผลเสีย หนึ่ง ดินสภาพดินเนาะเสีย เนาะค่ะดินสภาพดินเสีย สองก็มี ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะอันนี้คือผลเสีย สามก็คือ อ้อยเฮาน่ะ มันจะบ่มีน้ำหนัก นะคะอันนี้คือผลเสีย นะคะของ อ้อยไฟไหม้ค่ะ อ้อยสดเนาะค่ะอ้อยสดก็คือหนึ่ง น้ำหนักสิบ่ลด เนาะค่ะสอง เป็นนโยบายของภาครัฐ สามก็คือทางโรงงานไทย น้ำตาลไทยอุดรเนี่ย รณรงค์ให้ชาวไร่ตัดอ้อยสดงดเผาใบ เนาะค่ะอันนี้คือผลดีและ เขาตัดอ้อยสดไปแล้วเอาเขาโรงงานเพิ่นก็มีคิวจวด คิวจวดนี่คือหนึ่ง ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นจะตรวจเบิ่ง สภาพอ้อยเนาะอ้อยสดตามมาตรการบ่ คันสว่าได้ตามมาตรการที่โรงงานได้กำหนดเนี่ยทางโรงงานเพิ่นก็ให้คิวจวดเข้าไปเทเลยอันนี้คือผลดีนะคะผลดีที่สองก็คือถ้าตามมาตรการที่โรงงานได้กำหนดไว้เพิ่นก็สิมีการช่วยเหลือตันละสามสิบบาทอีกอันนี้คือผลรายได้อันนี้คือผลดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะที่นี่แม่เนี่ย ก็อยากเชิญชวนเนาะค่ะเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านเนาะค่ะ หันกลับมาตัดอ้อยสดเนาะค่ะ แม่ว่าดี เนาะค่ะอ้อยสดนี่ผลตามมาหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะก็อยากเชิญชวน เนาะค่ะก็ ถามว่ามันก็เป็นนโยบายของภาครัฐรัฐนำ ก็เป็นผลดีเนาะค่ะเนาะก็อยากเชิญชวน อันไหนแนวบ่ดีเฮาก็บ่อยากเฮ็ด เนาะค่ะเฮาเอาสิ่งที่มันดี เนาะค่ะในชุมชนของเฮานี่ล่ะ เนาะค่ะ